สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นางงามดัง โชว์ใบรับรองแพทย์ให้ดูชัดๆ ติดเชื้อจากอดีตสามีต่างชาติ ล่าสุดรักษาหาย จากกรณีที่ทางด้าน น้ำ พัชรพร จันทรประดิษฐ์ มิสแกรนด์ สองพันยี่สิบ ได้ออกมาเปิดเผยว่า หย่ากับสามีชาวต่างชาติแล้ว โดยได้มีการนอกใจและนำเชื้อมาติด แต่ตอนนี้รักษาหายแล้ว ทั้งนี้ น้ำ ได้ออกมาโชว์ใบรับรองแพทย์เพื่อยืนยันว่าไม่ได้โกหก ฉันไม่ได้โกหกเรื่องที่ติดโรคจากผัวเก่า ตอนนี้ฉันไปหาหมอมาแล้ว ป่วยโรคแบบนี้ทนได้ไง อยากแนะนำให้เธอไปหาหมอ อยากให้เธอไปตรวจด้วยนะ เรื่องโรค อดีตของฉันไม่ได้ป่นปี้ ไม่เคยมีอาชีพแบบนั้น การศึกษาฉันก็มี ขอให้ทั้งคู่คบกันนานๆ ตอนนี้ฉันรักษาแล้ว หายแล้ว แล้วเรื่องมันบอกว่าเจอคุณก่อนแต่งงาน จริงๆ น้ำบอกเลิกเขาตอนนั้นเลย เขาร้องไห้หนักมาก การที่เขาซื้อทองให้คุณก็นิดเดียวนะ มันถูกกว่ารองเท้าของฉันอีก ฉันรู้ว่าดูฉันอยู่ ระวังจะติดโรคนะ คนก่อนหน้าที่จะมาคบฉันก็ทรงเดียวกับเธอเลย เหมาะกันมากๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ